อันยองสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul: Break the Chains นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิด กาชานะครับก็จะเป็น กาชาที่ผมได้เก็บตั๋วนะครับที่ดองไว้จากกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็อีเวนต์นะครับ แล้วก็วันนี้เรามาเปิดกันนะครับก็ใกล้จะปีใหม่กันแล้วนะครับก็ มาเปิดสอนส่งท้ายกันแล้วกันนะครับก็ช่วงนี้เกมมีการเริ่มแบบ lag ๆหรือว่าเซิร์ฟเน่าเนาะเพราะว่ามันจะมีพวกให้เรา reconnect อะไรเงี้ยนะครับ ก็เมื่อเช้านี้ผมเข้ามาเล่นไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ค่อนข้างแย่นะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับก็ จะมีทั้งหมดที่จะเปิดเนี่ยก็คือ4ตู้เลยนะครับก็จะมี ทั้งตู้รวมตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นตู้ของสาย strength นะครับ สาย speed แล้วก็สาย skill นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ สาย skill ก่อนเลยนะ ปึ๊บ มาครับไปกันต่อนะ ซึ่ง rate การออกมันเท่ากันทุกตัวนะครับไม่ได้มี rate pick up อะไรนะ มาลุงมั่ง โอ้โห ไม่ลุงเลยเหรอ เนี่ยนะครับ มาเลยครับ reconnect นะ ไม่มีแบบลุงเลยนะ โอ้ยังไม่มาอีก ปึ๊บ100 ใบนี่สงสัยจะไม่ได้สักลุงเลยนะ <laughs> ปึ๊บโอ้โห ของแท้เลยนะ อ้อเหลืออีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ออกนะ <laughs> สาย skill ไม่ออกลุงให้เราเลยนะครับ มาครับสาย speed กันบ้างนะ โอ้มาแล้ว โอ้เซิร์ฟ เน่านะช่วงนี้เซิร์ฟเน่า เซิร์ฟเน่าจัดนะครับ จะมีโอกาสที่เราจะได้สักตัวไหมเนี่ย โอ้ เค็มจัดเลยอ่ะ หรือว่าตู้แบบแยกสาย มันจะไม่มีโอกาสได้เลยนะ ได้ยากอ่ะ โอ้ รวดเร็วนะ200ใบนี่ครับ มาครับสัตว์สเตงเนาะ สายสเตง โอ้ ไม่มาเลยอ่ะ <laughs> เราก็จะเปิดกันอย่างรวดเร็วนะ แล้วตู้นี้120ใบนะ ซึ่ง ใน3ตู้เนี่ยนะครับเรทมันออก 0.11 นะ และมันก็ไม่ออกเลยนะ โอเคครับมาที่ ตู้นี้นะครับก็เป็นตู้รวมเนาะ เรทออก 0.12 เพิ่มมา 0.01 นะฮะที่จะได้ตัวพวกนี้แต่ว่าเรทจริงๆคือ 3% นะที่ได้ SSR นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะตรงนี้ อันนี้ 1% นะโหอันนี้ต่ำมากนะครับตู้พวกนี้คือลุ้นยากนะจะได้ตัวละคร SSR นะ ตู้นี้ 3% นะครับ140ใบ จะได้สักกี่ตัวจะมาหรือเปล่านะครับลุง เฮ้ย ตู้นี้แหละความหวังครับ 3% เอาเลยครับ
俺の食い場荒らしてん
ใครอ่ะผู้ชายนะครับ อ๋อ นิชิกินะครับ ตัวนี้เรายังไม่ได้เหรอ สายสเต็งนะครับ มา ตัวแรกนะครับ <laughs> ลุงหน่อย3%ของเราขออีกสักลุงสักลุงโอ้โห ทำไมมันขาวแบบเนี้ย เฮ้ยโอ้โห ไกลหมดแล้วนะ ตัวเดียวเองเหรอ ขออีกสักตัวนะ ขออีกสักตัว อ้าว เฮ้ยเซิร์ฟ รอบนี้แหละโอเค สองตัวไปอ้าว แม่ ตัวเดียวนะ ตัวใช้งานนะ ขอเป็นตัวใช้งานนะ
ごめんなさい。ご迷惑かけて。
แม่ของ จำชื่อไม่ได้นะ ยังไม่มีนะตัวนี้นะครับสาย skill นะครับ โหใบสุดท้าย ให้ไหมปิดท้าย ไม่ให้นะครับ โอเคนะครับก็เปิดจนหมดเกลี้ยงนะครับก็รวมๆแล้วอยู่ที่460ใบนะครับก็ตั๋วรวมอยู่ที่140ใบนะที่เปิดแล้วก็ strength 120นะครับ speed กับ skill อีกอย่างละ100ก็เป็น460ใบนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า เราดองมาลุ้น ตัวละครสายแต่ละสายเนี่ย โอกาสมันมีไม่มากนะครับค่อนข้างน้อยเลยนะก็เปิดไป100ใบนี้คือไม่ออกเลยนะครับผมอย่างละ100ใบเนาะ อันนี้น่าลุ้นสุดนะครับ 3% นะครับแล้วก็พวกนี้ 1% เท่านั้นนะครับที่จะได้ตัวละคร SSR นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปเปิดกาชานะครับก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ปีใหม่ก็ใครที่เดินทางก็ขอปลอดภัยด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ